เดี๋ยวได้เจอกันวันที่3
น้องการต้องลุกขึ้นก่อน
ใครยังของขวัญไม่เสร็จไปทำให้เสร็จนะฮะ
ดอกไม้ไม่เสร็จ
ไหนบอกไม่ต้องการของขวัญนะ
ดอกไม้
เราก็พูดเผื่อไว้ใครเผื่อใครทำ แต่ไม่ต้องการหรอก
ไม่ต้องการช่อเดียว
พรุ่งนี้อ่ะ เที่ยงไม่รู้เที่ยงทำอะไร ไม่รู้แต่งหน้าเที่ยงหรือว่า งานเที่ยง
บ่ายสอง บ่ายสอง เที่ยงเราลงทะเบียน บ่ายสอง
เริ่มงานบ่ายสอง ทำอะไรงาน
ก็ไป Great Barrier Reef การไปภาคอะไรไหมอะ
อย่าดูนะ
ในโลกอันกว้างใหญ่เขาขายด้วยนะ
พูดไม่รู้เรื่อง
พูดเร็ว
พูดไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยแต่เขาไปเที่ยวมาแล้วนะ
และ
แป๊บนึงเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับ
ที่แห่งนี้
เออนั่นแหละ
ไม่ต้องดูภาพกับฟังเพลินเลย
ไปที่ไหนเที่ยวภาคที่ไหน
ลืม Green Great
Great Barrier Reef
Great Barrier Reef พูดอย่างนี้อยู่ประมาณ18 รอบ Great Barrier Reef กลับบ้านช่องเลย นะ
อยู่ตั้งแต่เช้ายันมืด
ไม่น่ารักหรอก มาทำไม บาปเห็นไหม ขอบคุณนะครับ มาก็ดีใจ แล้วก็แบบโชว์เล่นร้ายโชว์ ไอ้ผมเก่งมากครับ
โอ้ ย
เดี๋ยวผมจะ
ตรงหน้าวัดป่าก็มีร้านนพรัตน์ หน้าวัด
เริ่มยัดเยียดแล้วพ่อเริ่มยัดเยียด ไม่ต่างจากลูก ยัดเยียดอาหาร แนะนำ สวัสดีครับ แม่มาไหมเนี่ย แม่ แม่เรากลับกันยังไงเนี่ย
นี่
อ๋อเราจะรักเหรอ ไป นักเรียนเคารพ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ปกครองที่มาส่งเด็ก นะครับ บ๊ายบายเจอกันวันที่
พรุ่งนี้
22 22ก็ได้
ก็ได้
กันมือจะกลับแล้ว
23เนี่ยมีเพลงเพราะๆให้ฟัง มีเพลงเต้นด้วยนะ
เพลงอะไร
ยังจำเนื้อไม่ได้สักเพลงเลย
เอาเลยครับ
ไม่รู้
20
เยอะไปนิดหนึ่งครับผม คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่3ไปครับผมกลับบ้านเดินทางกลับปลอดภัย
กัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ให้กูพูดจริงนะเว้ย
ครับ
อย่างเร็วสิ